สวัสดีค่ะ เลิกงานแบบนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่อาบน้ำนะคะ ดึกประมาณทุ่มกว่าแล้วนะเจ๋ากำลังจะอาบน้ำตอนนี้ก็อยู่นอกพื้นที่พอดีนะคะ กลับบ้านนอกค่ะ ลืมเอาของมาด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ลืมเอากระเป๋าของ ยียอนเซ่ มานะคะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้นี่เป็นกระเป๋าโดเรมอนมากๆเลย ถึงแม้ว่าตัวเองจะลืมเอาครีมมานะคะ แต่ทุกสิ่งล้วนอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ พร้อมขายได้ตลอดการเดินทางเลยทีเดียวละค่ะ แล้วก็เจ้ากำลังจะอาบน้ำนะคะ มองหาสบู่ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าโฟมล้างหน้าที่บ้านเนี่ยใช้ได้ครึ่งปีแล้วยังไม่หมดนะคะ สบู่ก็เหมือนกันนะคะ สบู่ white detox ตัวนี้นะคะ เอาอยู่ค่ะในเรื่องของการ ล้างเครื่องสำอางได้สะอาดหมดจดเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่า ล้างได้สะอาดล้ำลึก เพราะว่าสบู่ของ ยียอนเซ่ ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนผิวมันค่ะ แล้วก็เป็นสิวด้วยนะคะ เป็นสบู่ที่ปราบสิวได้ชะงักงันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สบู่ตัวนี้ของเรานะคะ เป็นสบู่ white detox นะคะคุณผู้ฟัง พูดว่า white detox นั่นก็คือมันจะทำให้มันจะปรนนิบัติผิวหน้าของเราดีท็อกหน้าของเราสะอาดแบบล้างแบบล้ำลึกเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของคนที่เป็นสิวนะคะ สบู่ตัวนี้นั่นแหละจะไปช่วยปรนนิบัติผิวคุณให้ผิวคุณกระชับ รูขุมขนกระชับ มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นสบู่ปราบสิวชั้นดีของ ยียอนเซ่ เลยทีเดียว เห็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้นี่ก้อนเต็มกล่องเลยนะคะ ใช้ได้สบู่ก้อนนี้ใช้ได้ประมาณ 6 เดือนนะคะ วิธีใช้ง่ายๆที่แจ๋วเอามาใช้กับตัวแจ๋วเองนะคะ กับลูกค้านะคะ ก็คือตัดเป็น 6 ก้อนเล็กๆในนี้นะคะ สามารถตัดได้ 6 ก้อนเล็กๆ 6 ก้อนนี้เนี่ยใช้ได้ก้อนละเดือนนะคะ ทาได้ก็คือใช้ล้างหน้าแบบล้ำลึกเลยทีเดียว อันนี้หน้าแจ๋วยังไม่ล้างนะคะ คือ ตรากตรำทำงานหนักมาทั้งวันนะคะ หน้ายังไม่ล้างนะคะกะว่าจะเอาสบู่ตัวนี้ละค่ะ มาล้างหน้าเพราะว่าลืมโฟมล้างหน้าไว้ที่บ้านนะคะ วันนี้จะใช้สบู่ white detox สำหรับใครที่หน้ามันมากๆนะคะ วิธีง่ายๆก็คือ ถ้าคุณเป็นคนที่ผิวมันมากๆเนี่ยล้างรอบแรกก็คือล้างสบู่ รอบแรกออกก่อนนะคะ แล้วก็รอบที่2ถ้าคุณผิวมันมากๆ ให้คุณหมักหน้าไว้นะคะ เหมือนกับการ มาสก์หน้าไว้เลยทีเดียว เพราะว่าสบู่ตัวนี้นะคะสำหรับคนผิวมันให้มาสก์หน้าไว้นะคะ แต่ว่าสำหรับคนผิวแห้งเนี่ยให้ล้างออกอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าจะล้างออกอย่างรวดเร็วเนี่ยก็สะอาดล้ำลึกเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าสบู่ตัวนี้นี่มันจะไปกระชับรูขุมขนของคุณนะคะ แล้วก็จะทำให้หน้าของคุณเนี่ยสะอาดนะคะ นี่แหละค่ะคือสบู่ white detox ที่แนะนำให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกันในวันนี้ พบกันใหม่นะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถ สั่งได้นะคะกับแจ๋ว ใน Facebook ของคุณนายแจ๋วสวยอันตราย หรือว่าสั่งได้กับตัวแทน บียอนเซ่นะคะ สนับสนุนคลิปดีๆแบบนี้กับแจ๋ว บียอนเซ่ทีมงาน เพชรอุสาค่ะ